ตองดีเจนเด้อแกเอ้ย นี่นะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บมะละกอตำส้มตอนเที่ยงแกเอ้ย โอ้ย แวะดูไก่ก่อนแกเอ้ย ดูไก่ ดูไก่ตอนเที่ยง เอ้ย ไก่ตื่น มึงจะตื่นไรเสียงกู คือยังขุนทุกวัน ตื่นทำไม เออ ไปแกเอ้ย มะละกอจังมีหน่อยไหม นี่ โอ้ย นี่ต้นนี่ต้นอังกาบหนูแกเอ้ย นี่ ใครมีคือฉันเด้อ ต้นอังกาบหนูนี่ เอาไปกินเป็นสมุนไพรนี่ อังกาบหนู นี่ต้นมะละกอ ตำส้ม เอาเลือกเอาพอคือๆ จักหน่อย นี่เอ้ย อุ้ย อ่องตองดีเจนเด้อแกเอ้ย นี่นะ โอ้ย เอาลูกไหนดีเว้ย เอาลูกนี้ก็พอละ กินไม่กี่คน มาเด้อแกเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง เที่ยงนี้ ตำส้ม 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 เออ พูดดีๆ คนไม่ดู มันต้องแหกปากละเด็กเอ้ย นี่ โอ้ย แค่เห็นหน่วยมะละกอ ฉันก็ได้กลิ่นไอปลาร้าแกเอ้ย แกเป็นคือฉันไหม มา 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 เที่ยงนี่ เออ